สิ่งที่พี่อยากจะบอกพวกเราในค่ำคืนนี้ เตือนทั้งตัวพี่เองแล้วก็ เตือนทั้งตัวพวกเราแล้วก็ บอกเล่าถึงคนที่เข้ามาฟังด้วย แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังมีอยู่ตอนนี้เนี่ยที่เรากำลังครอบครองตอนนี้ มันเป็นเพียงแค่ของเราเฉพาะเวลานี้เท่านั้น จริงหรือไม่จริง พยักหน้าเข้าใจนะ พยักหน้าตลอด ก็ดีถือว่ามีปฏิสัมพันธ์กัน มันไม่ใช่ของเราถาวร ร่างกายที่เราครอบครองอยู่ทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเงินในธนาคาร บัญชีในธนาคาร รถ อะไรก็ตามที่เราครอบครองอยู่ตอนนี้ มันเป็นสมบัติผลัดกันชม ถูกไหมครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ ถ้าคนที่ไม่ได้คิดไม่ได้ไตร่ตรองนะ บางทีอาจจะเพลินอาจจะคิดว่าทุกอย่างที่เรามีตอนนี้เนี่ยมันคือของเราตลอดไป อย่างร่างกายเราเนี่ยพอหมดเวลาช่วงระยะเวลาหมดช่วงอายุไข มันก็ถูกไปเผา มันก็ถูกเอาไปฝัง บางความเชื่อก็เอาไปให้ นกใช่ไหมแร้งใช่ไหมมาจิกกิน บางความเชื่อก็เอาไปฝังใต้ต้นไม้เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ ถูกไหมครับ บ้านที่เราหามาทั้งชีวิตใครอยู่ ใครอยู่ครับ ก็คนอื่นเข้ามาอยู่ บางทีก็เป็นคนที่เรารู้จัก บางทีก็เป็นคนในครอบครัวของเรา นะแต่พอเวลาวันเวลาผ่านไปเนี่ยบ้านที่เคยเป็นของเราเนี่ยที่เราเคยสร้างมาน้ำพักน้ำแรงเนี่ยสุดท้ายบางทีก็ เปลี่ยนมือไปเลยนะ เป็นตาสีตาสาเป็นใครก็ไม่รู้แล้วเพราะถูกขายจำหน่ายถ่ายทอดไป ถูกไหม อย่างรถเนี่ยพอเราเสียชีวิตไปปุ๊บรถก็เป็นของคนอื่นมาขับแล้ว บางทีก็กลายเป็นอะไร ถูกไหม อย่างเช่นสามีภรรยาเงี้ยภรรยาเราเงี้ยเคยนอนกอดเป็นของเรา บ้านเคยเป็นของเราพอเราจากไปปุ๊บ เขาก็แต่งงานใหม่ การที่เขาแต่งงานใหม่มันเป็นความผิดไหม ถูกไหมชีวิตที่เหลืออยู่เขาก็ต้องอยู่รอดปลอดภัยอย่างมีความสุขของเขาก็ว่าไป นะเพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าเฮ้ยนี่คือความรักของเรานี่คือคู่สามีภรรยาของเรามันก็เป็นเพียงแค่ชั่วคราว เราได้เห็นผู้ใหญ่หลายคนพอเวลาคู่รักจากโลกนี้ไปเขาก็แต่งงานใหม่ ถูกไหมครับ อย่างพี่เนี่ยพี่ก็ต้องทำใจไว้เลย บ้านรถทรัพย์สินที่เรามีอยู่พอพี่จากไป ก็อาจจะแต่งงานใหม่ ชายคนไหนก็ไม่รู้ก็ต้องมากอดภรรยาเรา ถูกไหมก็ต้องมาขับรถของเราก็ต้องมาอยู่ในบ้านของเรา เกิดพี่ป้อมเสียไปก่อนสมมุติ พี่อาจจะต้องแต่งงานใหม่ ถูกไหม มันเป็นเรื่องเป็นไงครับมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราต้องมาหึงหวงกันไหม ได้ไหมผมนั้น โอเควันนี้เรายังมีชีวิตอยู่เราอาจจะพูดได้ว่ามันอย่างนั้นมันไม่เป็นอย่างนี้หรอกมันไม่เป็นอย่างนู้นหรอกแต่วันเวลาผ่านไป เวลาเปลี่ยนใจคนก็เปลี่ยนจริงหรือไม่จริง ถามว่าพี่เอาเรื่องนี้มาพูดกับเราเพื่ออะไร นะเพื่ออะไร เพื่อให้เราได้เข้าใจนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราตอนนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ชั่วคราว นะเราจะได้ไม่ต้องยึดติดเราจะได้ปล่อยตั้งแต่เนิ่นๆไง อย่างพี่เนี่ยพี่ยึดติดมา40ปีอ่ะบางคนเนี่ยนะอายุเท่าพี่เนี่ยยึดติดมา40ปีบางคนอายุ60ปี ถึงวันที่มันจะต้องปล่อยเนี่ยบางทีมันปล่อยไม่ออกเหมือนกันนะ ถูกปะแม้กระทั่งบางเรื่องที่เข้ามาในชีวิตของเรา บางทีอ่ะเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะเข้ามาในความคิดของเราเนี่ยเช่นเรามีความกังวลที่จะสอบกลางภาคใช่ไหม กลางภาคเนี่ยกว่าจะมาถึงเดือน2เดือนแต่เรื่องราวของมันอ่ะเข้ามาเวียนอยู่ในหัวเราเนี่ยตลอดเลย ถูกปะ บางทีอ่ะเราไม่ได้เครียดเราไม่ได้ทุกข์เพราะกลางภาคหรอกแต่เราทุกข์เพราะสมองของเราเนี่ยมันปั่นไง ปั่นให้ตัวเองช้ำ ความกังวล ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันยังมาไม่ถึงใช่ไหมแต่เราเนี่ยดึงมันมาเป็นความทุกข์ในปัจจุบันก่อน เมื่อเราไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยบางทีสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตจุดนั้นอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เรา คาดคิดไว้ตอนนี้ จริงไหม นะพี่ถึงจะบอกว่าให้เตือนพวกเราก่อน นะบอกกับพวกเราก่อนว่าเราอย่ายึด นะอย่ายึดตัวนี้หมายความว่าแม้กระทั่งอดีตของตัวเองนี่ก็อย่ายึดนะ ความสำเร็จชื่อเสียงชัยชนะที่สำเร็จมาในอดีตเนี่ย ถึงเวลายินดีกับมันแล้วเราก็ต้องปล่อย ถูกปะ นะทิ้งท้ายไว้ คนเราถ้ามีความทุกข์เนี่ยนะส่วนใหญ่ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เกิดขึ้นจากอารมณ์ความคิดตัวเองเนี่ย ก็จะมีสองอย่าง มีสองอย่างหนึ่งคือไม่ยอมปล่อยเรื่องราวในอดีต ถูกไหมสิ่งที่อยากมีอยากได้อยากเป็น บางคนแม้กระทั่งว่ามีความสุขในอดีต อยู่ที่บ้านมีความสุข ไม่เอาอะไม่อยากทำแล้วทุกวันนี้อยากจะกลับไปเป็นคนเดิมอะ อยากไปเป็นเหมือนคนเดิมเมื่อ2 ปีที่แล้วว่าโอ้อยู่บ้านมีความสุขจะตาย กลับไปได้ไหม ไม่ได้แล้วเพราะวันเวลาผ่านไปตัวเราโตขึ้น ถูกไหมครับยึดกับอดีต กับอีกอันหนึ่งคือกังวลใจกับอนาคต นะครับ สรุปแล้วคือ พี่ก็จะบอกว่าอย่ายึดติดกับอดีตอย่ากังวลใจกับอนาคตและอย่า ครอบครองปัจจุบัน สิ่งที่มีในปัจจุบันก็แค่ขอให้รู้ว่าโอเคมันเป็นของฉันณเวลานี้นะถึงเวลานึงเมื่อเวลานั้นมาถึง เราก็ต้องปล่อยมันไป ถูกไหมครับพอเราคิดได้อย่างนี้แล้วมันสบายไหมมันโล่งไหมมันเบาไหม มันเบาอะไรเข้ามาปุ๊บเป็นเรื่องอนาคตใช่ไหมอ้าววางไว้ก่อน ยังไม่ถึงเวลาเอาเรื่องอดีตเอ้ยมันผ่านไปแล้ว อ๋อปัจจุบันเนี้ยโอเคก็ดูแลรักษาให้ดีแล้วก็บอกมันว่าสักวันมันก็ต้องจากเราไป ไม่เราจากมันไปมันก็จากเราไป ไม่เราจากมันมันก็จากเราโอเคนะครับก็ฝากกับพวกเราไว้เตือนกับตัวพี่เองด้วย นะครับ นี่คือแง่คิดในค่ำคืนนี้ครับ